การหลับตาทำสมาธิช่วยให้เห็นได้ง่ายว่าจิตเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ฟุ้งบ้าง สงบบ้าง แต่คนกลับไปพยายามทำสิ่งที่ยาก คือสั่งให้จิตสงบอย่างเดียว เปลือกของสมาธิคือท่านั่งหลับตาเคร่งขรึม แก่นของสมาธิคือการมีจิตตั้งมั่นไม่วอกแวกตื่นรู้อยู่กับความจริง ไม่ใช่หลับไหลอยู่ในฝันแบบหลับตา การหลับตาทำสมาธิช่วยให้เห็นได้ง่ายว่าจิตเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ฟุ้งบ้าง สงบบ้าง แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่เห็นสิ่งที่ง่ายนั้น กลับไปพยายามทำสิ่งที่ยาก คือสั่งให้จิตสงบอย่างเดียว ปลายทางของสมาธิแบบสั่งจิต คือไม่ได้เห็นความจริงต่อไป ต่อเมื่อหลับตาทำสมาธิ อาศัยการเห็นความจริงว่า แม้ลมหายใจยังไม่เหมือนเดิม ต้องเข้าบ้าง ต้องออกบ้าง ต้องยาวบ้าง ต้องสั้นบ้าง ต้องมากับความอึดอัดบ้าง ต้องมากับความสบายบ้าง จนกระทั่งยอมรับ เพื่อให้ยอมรับความจริงขั้นต่อไป คือจิตไม่เหมือนเดิมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านมาก เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านน้อย เดี๋ยวก็สงบน้อย เดี๋ยวก็สงบมาก เอาแน่เอานอนตามใจอยากไม่ได้ แต่เอาแน่เอานอนตามเหตุปัจจัยที่สะสมมาระหว่างวันได้ สะสมเหตุแห่งความฟุ้งมามาก พอทำสมาธิก็ฟุ้งซ่านมาก สะสมเหตุแห่งความฟุ้งซ่านมาน้อย พอทำสมาธิก็ฟุ้งซ่านน้อย ผู้ที่เห็นความจริงขณะหลับตา ทั้งความจริงที่เกี่ยวกับลมหายใจ สุข ทุกข์ สงบ ฟุ้ง คือผู้ที่มีสิทธิ์ลืมตาขึ้นมาเห็นความจริงเดียวกัน ไม่ว่าในชีวิตประจำวัน กำลังทำงานหรือเลิกงานแล้ว